สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 656 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดนะคะต้องการที่จะขายพระให้กับทางช่อง หรือให้ทางช่องไปเหมาพระที่บ้านนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ หรือถ้าท่านใดนะคะต้องการที่จะเช่าพระจากทางช่องก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนา จังหวัดศรีสะเกษรุ่นเทวดาเดินดิน สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพดีมากๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนานะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวิชัย วัดสันติวิหารหนองแคสระบุรี ปี 2560 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อวิชัยนะคะ วัดสันติวิหารสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อชิดวัดมหาธาตุเนื้อทองแดง จังหวัดเพชรบุรี ปี 2480 เก่ามากๆ สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อชิดวัดมหาธาตุนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองพระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อวัดปากน้ำปี 2527 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้เดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะ พระมงคลเทพมุนีนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสังวัดพญายัง ปี 2513 สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้สภาพใช้นะคะ มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสังวัดพญายังนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่บุญทันวัดป่าประดู่ศรีกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญเก่านะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่บุญทันสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคำวัดบำรุงธรรมจังหวัดสระบุรีปี 2515 สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะสภาพใช้มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคำวัดบำรุงธรรมสระบุรีสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกิ่งวัดวังตะเคาะจังหวัดสุโขทัยปี 2513 สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกิ่งวัดวังตะเคาะสุโขทัยสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูเพชรวัดดงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะเก่ามากนะคะสำหรับเหรียญนี้มีการใช้มาพอสมควรนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระครูเพชรวัดดงยาวนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนรุ่นพิเศษ5เสาจังหวัดลพบุรีปี 2521 สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพใช้นะคะมีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญ5เสาหลวงพ่อบุญมีสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผินเนื้อเงินวัดเกาะแก้วนครสวรรค์จังหวัดชลบุรีปี 2539 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ สภาพดีนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผินเนื้อเงินสภาพดีเหรียญนี้ขอที่650ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะถือว่าสวยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดวัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดหลังสถูปหลวงปู่ทวดไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะด้านหน้ามีลงยาเล็กน้อยนะคะ เห็นไหมคะสภาพดีเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะหลังสถูปหลวงปู่ทวดสภาพดีเหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ค่ำวัดวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ค่ำสภาพดีเหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมจังหวัดนครปฐมสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับเหรียญนี้ปี 2500 นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมปี 2500 สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 300 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญล้อแม็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นหนึ่งพิเศษสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะมีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญล้อแม็กหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะรุ่นหนึ่งพิเศษสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำสมเด็จเนื้อเมฆพัดสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ องค์นี้ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำนะคะเนื้อเมฆพัดองค์นี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะเก่ามากไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์ใต้ฐานมียันนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เก่ามากๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะไม่ทราบเลยนะคะว่าเป็นศิลปะทางไหนนะคะรู้แต่ว่าเก่ามากเลยนะคะเป็นรูปหล่อโบราณใต้ฐานมียันนะคะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อโบราณนะคะเก่ามากไม่ทราบสำนักองค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพิษวัดขมัง บรรจุอัฐิปี 2490 จังหวัดพิจิตรสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสำหรับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพิษวัดขมังนะคะสภาพ ใช้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหล่อเก่า3ด้านนะคะมีห่วงในตัวนะคะเก่ามากๆนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักสภาพใช้นะคะสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะน่าใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะถ้าท่านใดนะคะชอบพระเก่าๆหรือชอบเก็บชอบสะสมของเก่าก็จัดเลยนะคะกับองค์นี้ราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับพระหล่อเก่า3ด้านมีห่วงในตัวนะคะเก่ามากไม่ทราบสำนักองค์นี้ขอที่350ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อชินเก่าพิมพ์เล็กนะคะ ขนาดก็เท่าปลายนิ้วก้อยได้เลยนะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้นะคะสำหรับองค์นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นพิมพ์พระสังกัจจายหรือว่าเป็นพระปิดตานะคะนี่ค่ะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะ ค่ะสำหรับพระเนื้อชินเก่าพิมพ์เล็กนะคะเท่าปลายนิ้วก้อยนะคะเก่าไม่ทราบสำนักองค์นี้ขอที่300ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะลงยา วัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษปี 2562 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะลงยาได้สวยมากๆเลยนะคะองค์พระก็จะเคลือบนะคะ สวยจริงนะคะพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แสนลงยาวัดบ้านหนองจิกนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเข่ากว้างหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปี 2550 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเดิมๆเลยนะคะถือว่าสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เป็นรูปหล่อพิมพ์เข่ากว้างนะคะ เห็นไหมคะต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะสภาพก็เดิมๆถือว่าสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อเข่ากว้างหลวงพ่อจรัญนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ขอที่450ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้เป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นพระชุดเนื้อผงหลวงพ่อเสือ สำนักสงฆ์วัดดอนยายเผื่อนนะคะบางระจันสิงห์บุรีสำหรับ1ชุดจะมีด้วยกันทั้งหมด3องค์3พิมพ์นะคะเป็นเนื้อผงนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพก็สวยเดิมนะคะองค์แรกนะคะเดิมๆสวยมากค่ะ องค์ที่2นะคะก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์ที่3นะคะก็สวยค่ะเห็นไหมคะ น่าใช้น่าบูชามากๆค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดเนื้อผงหลวงพ่อเสือนะคะสำหรับชุดนี้มีด้วยกันทั้งหมด3องค์นะคะสภาพก็สวยเดิมทั้ง3องค์นี้ขอที่300ค่ะเดิมๆเลยนะคะสวยทุกองค์น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชามากๆเลยนะคะค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ